เกรดต่ำแล้วเราไม่เซ็นได้ไหมครับ ใบประเมินเขาใช้อำนาจตำแหน่งบังคับเราให้เซ็นได้ไหม อยากรู้ครับ บางอย่างดูไม่ยุติธรรมของเรา เหมือนบริษัทอ้างว่าบริษัทไม่มีกำไรให้เกรดต่ำตลอด ถ้าเราเซ็นสุดท้าย ถ้าเขาเลิกจ้าง มันก็จะจบแบบเคสที่เล่าสินะครับ ถ้าเราเซ็นรับไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้นะคะ สาระแรงงาน อี พี สิบเก้า พลอยขอป้ายยาเลย สามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะคะ แม้การประเมินผลงานจะเป็นสิทธิ์ของนายจ้าง แต่เรื่องไหนที่ไม่เป็นธรรม ไม่มีเหตุผลอันสมควร นายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์บังคับเรา ดังนั้นถ้าเราทำผลงานได้ออกมายอดเยี่ยมโดยตลอด แต่ว่าผลการประเมินมันกลับตรงข้าม เรามีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วค่ะ สามารถเซ็นไปได้นะ แต่ให้เขียนความคิดเห็นไปด้วยว่าเราไปเห็นด้วย เนื่องจากว่าเราก็ทำผลงานใดๆก็อธิบายไปเนาะว่าเราทำอะไรมาบ้าง เช่นนี้แล้วก็จะเป็นหลักฐานได้นะคะ ถ้าอนาคตมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ในส่วนนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่เซฟเราได้ แต่ถ้าเราเซ็นไปเฉยๆ ไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็น แบบนี้อาจจะถือว่าเรายอมรับไปแล้ว ซึ่งก็จะทำให้นายจ้างมีโอกาสชนะมากกว่าค่ะ